ยามลมโชยมา
จะมาแนะนำวิธีการเช็ครถเบื้องต้นนะครับ ก่อนเดินทาง
คิดถึงรักครั้งก่อนนั้น
นี่น้ำปัดน้ำฝนนะครับ สามารถเติมได้เลยนะครับ
กันเคยสุข
ต่อไป น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ดูนะครับ อยู่ให้กึ่งกลางนะครับ
ละมวนรัก
แล้วต่อไปแล้วก็ ที่วัดน้ำมันเครื่องเราสามารถดึงขึ้นมาแล้วก็เช็ด แล้วก็
รักรักรัก ไล่ฝากคำ
ไปแล้วกดขึ้นมาให้อยู่ระหว่าง
แต่กลับ
กึ่งกลางครับ
ไม่
ให้อยู่ไม่เกินขีดบนนะครับ
พลัน
ถ้ามันขาด
คืนวันเวียน
เราสามารถมาเติมที่ตรงนี้ได้นะครับ เติมตรงนี้ได้ แล้วน้ำมันเบรก มันก็จะมีบอกให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ หรือลูกค้าไม่มั่นใจตรวจไม่เป็นสามารถเข้าสู่บริการเช็คอีกรอบได้นะครับ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วง